หมอก้องเผยแชทเบลล่าอยากซื้อชุดป้องกันให้คุณหมอค่ะ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ตอนนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันอย่างต่อเนื่องล่ะค่ะ และท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีนัก น้ำใจจากคนบันเทิงก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ ล่าสุดหมอก้องได้เผยแชทที่นางเอกสาวอย่างเบลล่าทักเข้ามาที่อยากจะช่วยบริจาคชุดป้องกันให้คุณหมอโดยแชทที่คุยกันก็มีอยู่ว่าสาวเบลล่าเธอบอกว่าหมอก้องอยากช่วยสั่งชุดป้องกันให้คุณหมออ่ะเขาสั่งกันที่ไหนหรอคะหมอก้องก็บอกว่าไม่รู้ว่าแต่ได้ยินแค่นี้น้ำตาก็จะไหลแล้วเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะหรือว่าถ้าเขารับเป็นเงินบริจาคสนใจไหมโดยทางด้านหมอก้องก็ยังคงระบุแคปชั่นด้วยว่าในภาวะที่ยากลำบากก็จะได้เห็นน้ำใจจากน้องคนนี้เสมอขอบคุณแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนครับเราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปสู้งานนี้นะคะก็มีเหล่าชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพียบเลยทีเดียวล่ะค่ะ